สวัสดีค่ะพิกุล Channel นะคะ EP นี้พิกุลมีแต้มรวม2ตัวบนมาฝากเพื่อนๆ4สูตรนะคะ เป็นสูตรเก่า3สูตรและสูตรใหม่อีก1สูตรนะคะเพื่อนๆใครไม่ชอบแนวทางแบบนี้กดเลื่อนผ่านได้เลยนะคะถ้าใครชอบก็ชมต่อนะคะเพื่อนๆเรามาดูนะคะแต้ม3ตัวบนในงวดที่ผ่านมาพิกุลลงไว้ให้3สูตรนะคะ เข้าทั้ง3สูตรนะคะเพื่อนๆออก98นะคะแต้ม7นะคะสูตรที่1ก็เข้า7สูตรที่2ก็เข้า7สูตรที่3ก็เข้า7นะคะ ชนที่178นะคะออกแต้ม7นะคะเพื่อนๆและ EP นี้พี่กุลแถมให้เป็นสูตรใหม่อีก1สูตรเป็น4สูตรนะคะเพื่อนๆเรามาดูสูตรใหม่กันก่อนนะคะ เรามาดูสูตรใหม่นะคะเพื่อนๆเป็นแต้ม3ตัวบน สูตรใหม่นะคะเข้ามาแล้ว8งวดนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่9เป็นสูตรใหม่นะคะเพื่อนๆพี่กุลยังไม่ได้เคยลงนะคะ เรามาดูสูตรใหม่กันก่อนนะคะ เป็นสูตรง่ายๆนะคะเพื่อนๆเข้ามาแล้ว8งวดเรามาดูสถิติ8งวดที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆแต้มนะคะ6กับ9กับ6นะคะเป็น5 5กับ7นะคะเป็น2 4 6 8นะคะ ออก2 4แต้ม6นะคะเพื่อนๆแต้ม6งวดต่อมานะคะ2กับ4เป็น6 6กับ7เป็น3 5 7 9นะคะ ออก5 2นะคะแต้ม7งวดต่อมานะคะเพื่อนๆ8กับ2เป็น0กับ7นะคะได้7 9 1 3นะคะเพื่อนๆออก6 5แต้ม1งวดต่อมานะคะเพื่อนๆ9กับ5เป็น4นะคะ4กับ7เป็น1 3 5 7ออก5 6นะคะแต้ม1งวดต่อมานะคะ5กับ6เป็น1นะคะ1กับ7เป็น8 0 2 4ออก4 6นะคะแต้ม0งวดต่อมานะคะเพื่อนๆงวดต่อมา6กับ7นะคะ3 5 7 9นะคะออก7 8แต้ม5เราจะมาคำนวณกันใน3งวดสุดท้ายนะคะเพื่อนๆแต้ม2ตัวบนสูตรนี้นะคะเป็นสูตรคู่คี่นะคะ ซึ่งพิกุลยังไม่เคยลงนะคะ ทีนี้เรามาดูสูตรกันนะคะเพื่อนๆ สูตรที่ใช้นะคะใช้หลักแสนนะคะหลักแสน8บวกหลักหน่วยนะคะ8แล้วก็บวก7คงที่นะคะเพื่อนๆบวก7คงที่ก็จะได้8กับ8เป็น6 6กับ7เป็น3นะคะบวกไปทีละ2นะคะเพื่อนๆสูตรนี้นะคะบวก2บวก2บวก2 2บวก2เป็น5บวก7บวก2เป็น7บวก2เป็น9ได้3 5 7 9นะคะออก9 6นะคะแต้ม5งวดต่อมานะคะหลักแสนนะคะ0บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ6แล้วก็บวก7คงที่นะคะเพื่อนๆ6กับ7นะคะได้3บวก2เป็น5บวก2เป็น7บวก2เป็น9ออก98นะคะแต้ม7ทีนี้เรามาดูงวดนี้นะคะเรามาลุ้นให้มันเดินต่อนะคะเพราะว่าพิกุลเห็นว่ามันเข้าดีนะคะแล้วมันเป็นเลขคู่คี่ด้วยก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆนะคะเรามาลุ้นให้มันเดินต่อกันนะคะดูเป็นแนวทางนะคะเพื่อนๆแสนนะคะ3บวกด้วยหน่วย8แล้วก็บวก7คงที่นะคะ3กับ8เป็น1 1กับ7เป็น8นะคะ8บวก2เป็น0บวก2เป็น2บวก2เป็น4นะคะได้8024นะคะเป็นสูตรที่1นะคะเรามาใส่กันนะคะสูตรที่1นะคะ3579 3579แล้วก็8024อันนี้เป็นสูตรที่1นะคะเพื่อนๆเรามาต่อสูตรที่2กันนะคะเรามาต่อสูตรที่2กันนะคะเพื่อนๆเป็นสูตรเก่านะคะเข้ามาจากงวดที่แล้วนะคะเข้ามาแล้ว8งวดเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ8งวดงวดนี้เป็นงวดที่9นะคะเรามาดู8งวดที่ผ่านมากันนะคะอันนี้เป็นสูตรเก่าของงวดที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆเรามาดูสถิตินะคะ9กับ4เป็น3นะคะ3กับ1เป็น4 5 6 7 8 9บวกไปทีละ1เลยนะคะเพื่อนๆออก2 4นะคะแต้ม6งวดต่อมานะคะ2กับ4เป็น6 6กับ6เป็น2นะคะ2 3 4 5 6 7ออก5 2นะคะแต้ม7งวดต่อมานะคะ9กับ0นะคะ9 0 1 2 3 4นะคะออก6 5นะคะแต้ม1งวดต่อมานะคะ8กับ3นะคะ1 2 3 4 5 6นะคะเพื่อนๆออก5 6แต้ม1 งวดต่อมานะคะ5กับ1นะคะเป็น6 7 8 9 0 1ออก4 6นะคะแต้ม0เรามาดูงวดต่อมานะคะ7กับ8เป็น5นะคะ5 6 7 8 9 0นะคะออก78นะคะแต้ม5เราจะมาคำนวณใน3งวดสุดท้ายกันนะคะ สำหรับแต้ม2ตัวบนนะคะอันนี้อยู่ใน EP 2ของงวดที่แล้วนะคะเพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ EP 2นะคะงวดที่แล้วทีนี้เรามาดูสูตรกันนะคะ สูตรที่ใช้นะคะใช้หลักแสนนะคะ8บวกหลัก หมื่นนะคะ7แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยล่างนะคะ7 8กับ7เป็น5นะคะ5กับ7เป็น2 2 3 4 5 6 7ออก9 6นะคะแต้ม5งวดต่อมานะคะเพื่อนๆหลักแสนนะคะ0หลักหมื่น5นะคะแล้วก็หลักหน่วยล่างนะคะ1 5กับ1เป็น6นะคะ6 7 8 9 0 1บวกไปทีละ1นะคะเพื่อนๆก็จะได้ ออก98นะคะแต้ม7ทีนี้เรามาดูงวดนี้นะคะ เรามาลุ้นให้มันเดินต่อนะคะเพื่อนๆแต้ม2ตัวบนนะคะ พี่กุลว่าไปตามสูตรนะคะ มันจะเดินต่อไม่ต่อก็ลุ้นกันวันที่16นะคะ แสนบวก หมื่นนะคะ4แล้วก็บวกหน่วยล่าง7นะคะ7กับ7นะคะเป็น4นะคะเพื่อนๆ4 5 6 7 8 9เป็นสูตรที่2นะคะเป็นสูตรเก่านะคะเรามาใส่กันนะคะเพื่อนๆเรามาใส่กันนะคะ สูตรที่2นะคะสูตรที่2 2 3 4 5 6 7 6 7 8 9 0 1 4 5 6 7 8 9ทีนี้เรามาต่อสูตรที่3กันนะคะเพื่อนๆสูตรที่3นะคะ สูตรที่3เป็นสูตรเก่านะคะจากงวดที่แล้วนะคะใน EP 2นะคะ เข้ามาแล้วมากกว่า10งวดนะคะ อันนี้เป็นสูตรระยะยาวนะคะเพื่อนๆเรามาดูกันนะคะเป็นสูตรง่ายๆนะคะเพื่อนๆสูตร4กับ6นะคะ4กับ6นะคะเป็น6นะคะ6 8 0 2 3นะคะออก4 6แต้ม0นะคะ งวดต่อมานะคะ4กับ6นะคะเป็น0 2 4 6 7ออก2 4นะคะแต้ม6งวดต่อมานะคะ4กับ6เป็น0นะคะ0 2 4 6 7นะคะออก5 2แต้ม7งวดต่อมานะคะ7 9 1 3 4ออก6 5แต้ม1งวดต่อมานะคะเพื่อนๆ5 7 9 1 2นะคะออก5 6แต้ม1งวดต่อมานะคะ6 8 0 2 3นะคะออก4 6แต้ม0งวดต่อมานะคะ3 5 7 9 0นะคะออก78แต้ม5เราจะมาคำนวณกันใน3งวดสุดท้ายนะคะเพื่อนๆเป็นสูตรง่ายๆนะคะสูตรที่ใช้หลักหมื่นนะคะ7บวกด้วย6คงที่นะคะเพื่อนๆ7กับ6เป็น3นะคะสูตรนี้นะคะสูตรนี้บวก2บวก2บวก2แล้วก็บวก1นะคะ3บวก2เป็น5บวก2เป็น7บวก2เป็น9แล้วก็บวก1เป็น0 3 5 7 9 0นะคะออก96นะคะแต้ม5งวดต่อมานะคะเพื่อนๆหลักหมื่นนะคะ5บวกด้วย6คงที่เป็นสูตรง่ายๆนะคะใช้แค่2ตัวเองนะคะเพื่อนๆ5กับ6เป็น1นะคะ1บวก2เป็น3บวก2เป็น5บวก2เป็น7แล้วก็บวก1เป็น8 1 3 5 7 8นะคะออก98แต้ม7เรามาลุ้นงวดนี้กันนะคะว่าให้มันเดินต่อนะคะเพื่อนๆเป็นแต้ม2ตัวบนสูตรที่2นะคะใช้หลักหมื่นนะคะ4บวกด้วย6คงที่ได้0นะคะเพื่อนๆบวก2นะคะเป็น2บวก2เป็น4บวก2เป็น6บวก1เป็น7นะคะอันนี้เป็นสูตรที่3นะคะ0 2 4 6 7เรามาใส่กันนะคะเพื่อนๆสูตรที่3นะคะ3 5 7 9 0 1 3 5 7 8 0 2 4 6 7เรามาดูสูตรสุดท้ายนะคะเป็นสูตรที่4นะคะเพื่อนๆสูตรที่4นะคะเป็นสูตรเก่านะคะเพื่อนๆเป็นสูตรเก่า EP 2นะคะงวดที่ผ่านมานะคะเข้ามาแล้วมากกว่า10งวดนะคะเรามาดูสถิติ10งวดกันนะคะเป็นสูตรง่ายๆนะคะเพื่อนๆ2 3 6 7 8 0นะคะออก46นะคะแต้ม0 6 7 0 1 2 4นะคะออก24แต้ม6งวดต่อมานะคะ6 7 0 1 2 4นะคะออก52นะคะแต้ม7งวดต่อมานะคะ3 4 7 8 9 1นะคะออก65แต้ม1 งวดต่อมานะคะเพื่อนๆ1 2 5 6 7 9นะคะ ออก56นะคะแต้ม1งวดต่อมานะคะ2 3 6 7 8 0นะคะออก46นะคะแต้ม0งวดต่อมานะคะ9 0 3 4 5 7นะคะออก78นะคะแต้ม5ทีนี้เราก็จะมาดูกันใน2งวดใน3งวดสุดท้ายนะคะ เป็นสูตรง่ายๆนะคะเพื่อนๆเป็นสูตรระยะยาวนะคะ เรามาดูนะคะใช้หลักหมื่นนะคะหลักหมื่นนะคะ7นะคะบวก2คงที่ได้9นะคะสูตรนี้นะคะเพื่อนๆบวก2บวก2บวก2แล้วก็บวก1นะคะ9 1 3 5 8 6 9 1 3 5 6ออก96นะคะแต้ม5ว่าต่อมานะคะ5นะคะบวก2เป็น7นะคะ7 9 1 3 4นะคะออก98นะคะแต้ม7งวดต่อมานะคะงวดสุดท้ายนะคะเพื่อนๆใช้หลักหมื่นนะคะ4นะคะแล้วก็บวกด้วย2คงที่นะคะเป็น6 6 8 0 2 3นะคะ เป็นสูตรที่4นะคะเพื่อนๆเป็นสูตรที่4เรามาใส่ในใบชนกันนะคะ สูตรที่4นะคะ9 1 3 5 6 7 9 1 3 4 6 8 0 2 3เราจะมาดูตัวชนกันนะคะเพื่อนๆแต้ม5ก็จะมี4สูตรนะคะแล้วก็มี3อีก4สูตรชนกันที่5กับ3นะคะออกแต้ม5นะคะ งวดต่อมานะคะออก98นะคะแต้ม7นะคะเพื่อนๆเราก็จะมาดูแต้ม71 72 73 74 7 4สูตรนะคะได้7นะคะเรามาดูตัวอื่นนะคะ3มีแค่3สูตรนะคะ5มีแค่2สูตร9 9ก็มีแค่3สูตรชนที่7ตัวเดียวนะคะเพื่อนๆชนที่แต้ม7นะคะออก9 8แต้ม7ทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะเพื่อนๆทั้ง4สูตรจะชนกันตัวไหนนะคะ เรามาดู8มี1 2 3 8มีแค่3สูตรนะคะ0มี1 2 0ก็3สูตรนะคะ2ก็จะมี1 2 2ก็มี3สูตรนะคะ4 4ก็มี3สูตรนะคะเพื่อนๆ จะเห็นว่ามันจะมีแค่3สูตรนะคะ เราก็จะใช้แค่3สูตรนะคะที่ชนกันนะคะ ชนกัน3สูตรที่8นะคะ8 8 2 4 0 6 สรุปแล้วนะคะทั้ง4สูตรนะคะ ชนกันที่ เลขคู่นะคะเพื่อนๆเป็นเลขคู่นะคะ0 2 4 6 8อันนี้พี่กุลว่าไปตามสูตรนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็นำไปเป็นพิจารณาเป็นแนวทางนะคะพี่กุลว่าไปตามสูตรนะคะเพื่อนๆ สูตรก็มีเข้ามีหลุด ถ้าใครชอบใครถูกใจกดไลค์กดแชร์นะคะใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ